อ่ะโอเค การนำไปใช้งานนะครับ อย่างแรกก็คือเอาไปหาความยาวด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ อ่ะโอเค จากในภาพนี้ครับ เรารู้อยู่สองด้าน นะครับ ไม่รู้อยู่หนึ่งด้าน นะ โอเค ด้านที่ตั้งฉากกัน นะครับ ก็คือด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมครับ นะจากที่เราเรียนมาเนี่ยสมการเนี้ย สมการเนี้ยที่เราเรียนมาเนี่ย A กับ B นะครับ คือด้านที่มันตั้งฉากกัน นะเขาให้เอามันเขาให้เอามายกกำลังสองแล้วบวกกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ด้านที่ตั้งฉากกันตอนนี้คือด้าน y กับด้าน ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ต้องเอามันมายกกำลังสองแล้วบวกกัน เนี่ย เอาด้าน y กับด้าน ยี่สิบสี่ ซึ่งตั้งฉากกัน ต้องเอาเอามายกกำลังสองแล้วบวกกัน นะครับ ด้าน y ตั้งฉากอยู่กับด้าน ยี่สิบสี่ นะเพราะฉะนั้นต้องเอาด้าน y ยกกำลังสองกับด้าน ยี่สิบสี่ ยกกำลังสองแล้วบวกกัน แล้วจะไปเท่ากับ ด้านที่เหลือ ก็คือ ยี่สิบหก ยกกำลังสอง โอเคนะ ไอ้ด้านที่เหลือเนี่ยด้านเฉียงเฉียงเนี่ยนะครับ เขาเรียกมันว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ เหตุผลเพราะว่าลองนึกภาพนะครับว่า เอาเอาลูกตาเรานะครับนะ ไปวางอยู่ในเนี้ย นะนี่อันนี้ขนตา เนี่ยพอมองออกมานะ เนี่ยมันจะเห็นด้านด้านเนี้ย เห็นด้านเนี้ยอยู่ด้านเดียวแหละด้านอื่นมองไม่เห็นหรอก นะเราจึงเรียกด้านด้านนี้ว่าด้านตรงข้าม ของมุม B นะ ซึ่งตอนนี้มุม B เป็นมุมฉากเขาก็เลยเรียกด้านนี้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก โอเคนะครับ เอาละ ก็จะได้ ยี่สิบสี่ยกกำลังสองได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ยี่สิบหกยกกำลังสองก็เอายี่สิบหกคูณยี่สิบหกนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าคูณสี่ หกร้อยเจ็ดสิบหก นะ โอเค ต้องการแก้หาตัว y เท่านั้นนะครับ ก็ย้ายห้าร้อยเจ็ดสิบหกไปครับ หกร้อยเจ็ดสิบหกลบด้วยห้าร้อยเจ็ดสิบหก ก็จะได้หนึ่งร้อย อะไรครับที่ยกกำลังสองเราได้ร้อย อะไรที่ยกกำลังสองเราได้ร้อย เราพบว่าสิบ ยกกำลังสองเนี่ยก็ได้ร้อย แล้วเราก็พบว่าลบสิบยกกำลังสองมันก็ได้ร้อยเหมือนกันนะ เอ๊ะอย่างเงี้ย y เป็นสิบก็ได้เป็นลบสิบก็ได้ อย่างนั้นหรือเปล่า จริงๆใช่นะครับ ถ้าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องระยะทางนะ นะถ้าสมการนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องระยะทางนะ เวลานักเรียนแก้ค่า y ออกมาเนี่ยเด็กๆต้องได้ค่า y เป็น บวกสิบกับลบสิบ สองค่าเลย แต่พอดีตอนนี้ค่า y ของเรามันเป็นระยะทางครับ มันเป็นระยะทางของด้าน บี ซี ระยะทางมันเป็นลบไม่ได้ ระยะทางมันไม่เป็นลบ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ แก้สมการนี้ นะครับ แล้วมันเป็นเรื่องของระยะทางนะในบทพิธากอรัสเนี่ยนะครับ เราจะไม่นึกถึงเราจะไม่นึกถึงค่าลบนะ เราก็จะบอกว่า y ก็จะเป็นกลนที่สองของ หนึ่งร้อย เอาละก็คือนึกถึงจำนวนที่เป็นบวก ที่ยกกำลังสองนะครับแล้วได้ร้อย นะจำนวนที่เป็นบวกที่ยกกำลังสองแล้วได้ร้อย มันก็จะแค่ตัวนี้ตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็จะได้ y เท่ากับ สิบ สิบ หน่วย ขอย้ำอีกทีหนึ่ง สมการนี้ เนี่ย y กำลังสองเท่ากับร้อยเนี่ย ถ้าเกิดไปเจอในเรื่องอื่น นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพิธากอรัส ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องระยะทางแต่เป็นเรื่องอื่นๆเนี่ยเด็กๆจะตอบว่า y เป็นสิบอย่างเดียวไม่ได้ y มันจะเป็นทั้งสิบทั้ง ลบสิบ โอเคไหมครับ แต่เมื่ออยู่ในบทพิธากอรัสนะอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับระยะทางแล้ว ระยะทางมันไม่เป็นลบครับ เราก็เลย ตอบด้วยกลนครับใช้กลนเข้าไปคิดครับ นะ คือถ้าอธิบายด้วยอย่างอื่นเข้าไปด้วยกฎเกณฑ์อย่างอื่น เข้าไปอีกมันจะยิ่งยุ่งกว่านี้ นะเพราะว่ากฎเกณฑ์อย่างอื่นนั้นเด็กๆยังไม่ได้เรียนเลย นะครับนะอธิบายด้วยเรื่องกลนเข้าไปอีกอะไรพวกนี้มันจะยิ่งหนักเข้าไป นะงั้นเอาแค่เท่าที่จำเป็นแล้วเด็กๆไม่งงดีกว่า นะครับนะ อธิบายเรื่องกลนอธิบายด้วย absolute เข้าไปโอ้จะไปกันใหญ่เอาไว้จำเป็นจริงๆ ค่อยอธิบาย นะครับ อันนี้คิดว่าพอเข้าใจได้